วันนี้พบกับรายการคู่สี
ซู
ซูโม่อะ
โม่
อีพี
อี พีที่
ที่
สามสิบหก แล้วครับพี่การครับ
สามสิบหก แล้วฮะ
ครับผม
ยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอ้ เสียงอะไร
แป๊บหนึ่งแป๊บ
นะครับ
เออโทษทีเอาไหมมา
บอกแล้วให้เปลี่ยนใช้ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะฮะ
เอส ยี่สิบสาม Ultra
ใช่ ซูมได้ถึงสองร้อยเท่าฮะ
อันนี้เหรอ เออ เพื่อนนั่งเครื่องอยู่ไปลาว แม่งซูมลงมาเห็นกระบะที่วิ่งอยู่บนพื้น
นั่นแหละ
อ๋อ บ้านหลังตรงข้ามใช่ไหม
<laughs> ว่าไปด้าน
เอ้ยมุกสดมุกสด
ไม่ใช่ ปล่อยมันขึ้นไปก่อนเดี๋ยว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวแซวสดเลยเดี๋ยวแซวสดเลย
เดี๋ยวไม่มีหลักฐาน
อ่ะ
ไม่แซวสดที่ record อยู่
เอาเลยคออยู่เนี่ย
record อยู่ฮะเอ
โอ้ตาย
อเนาะวันนี้เรามารีวิวอะไร
อ่ะ
เรามีสคริปต์น้องบอกต้องบอกว่าใครหา
อ๋อโอเค อ๋อ
INNOVA อ๋อไม่ต้องอ่านเหรอ ก็เห็นสคริปต์อะนะ เน้นประหยัดวิ่งทางไกล หรือจะเอาไปวิ่งงานล่ะ เออ ไม่ต้องอ่านนะ
คือ INNOVA เนี่ย
เออ
มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของพวกเราไปแล้วครับ
เพราะเป็นรถอะไร
เพราะเป็นรถขายดี
ขายดีที่สุดนะของซูโม่คาร์
ใช่ครับเป็นรถครอบครัวที่ขายดีที่สุดเลยของเราเลยพี่การ์ด
เขาเรียกว่ากลุ่มอาชีพพวกนี้วิ่งหาเรา
ใช่ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแท็กซี่อะไปรับงานสุวรรณภูมิ
อ่า ครับ
วิ่งงานโรงแรม
พวกโลจิสติกอ่า
ใช่ แก๊ปเกิบ
งานท่องเที่ยวก็เปิดแล้วตอน่นี้โควิดก็หมดแล้วนะครับ
ใช พวกวิ่งแอปก็เอาไปวิ่งเยอะ
อ่า
นะครับ จริงๆบางคนก็มาซื้อด้วยพนักงานบริษัทแหละ
อืม
แต่ตอนเย็นก็เอาพวกนี้ไซส์ใหญ่ขึ้น
อ่าครับ ไปรับจ็อบเสริมใช่
จ็อบเสริมไป
ครูบางคนครูต่างชาติซื้อเราเยอะมากเลยพี่การ์ด
อ่า บอกได้เลยเอา INNOVA ไปเนี่ยไซส์ราคาได้เยอะกว่าพวกรถเก๋ง
ใช่ ผ่อนหลักพันผ่อนเบาๆอย่างเงี้ยครั่บ
ใช ผ่อนเจ็ดพันวิ่งงานืเดือนสองสามหมื่น
อ ม สบายแค่คิดก็คุ้มแล้วครับครึ่งเดือนก็คือคืนทุนแล้ว
เหลือเฟือ ใช่ อืม
อ่าเนาะ
เนี่ยเน้นย้ำเรื่องติดแก๊สด้วยนะครับ อ่า นะฮะ ผมบอกเลยว่า INNOVA ที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเป็นปี สองพันสิบสาม
อ่า
นะครับ มันมีตัว G Option กับ G ธรรมดา
อ๋อตัวนี้ตัวนี้ตัวพิเศษ
พิเศษ
ใช่ไหม
มีเป็นสิบสิบคัน
พพิเศษยังไงพี่การ์ด
พิเศษยังไงเหรอ
ครับ
ก็คือเป็นสีขาวตัว Option
อ๋อ
มีหน้าจอ
โอเค
นะครับ จอบน
ครับ
นะครับแอร์ดิจิตอลใช่ครับพี่
มาจากโรงงานเลย อ๋อโอเคโอเคโอเค
นะครับพร้อม multifunction
อ่าพวงมาลัย multifunction อือฮึ
นะครับใช่เนาะ ก็ต่างกับตัว V ก็คือตัว
option เต็ม
G เบาะเต็มตัว V ก็มีทางเดินหน่อย
อ่า อ่าโอเค
ที่เหลือได้หมด
เหมือนกัน
เนาะเซ็นเซอร์หน้าหลังชุดตรงชุดแต่งเรามีให้หมด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ แล้วของพี่ตั้มเนี่ยข้างพี่ตั้มเป็นตัวอะไรพี่
ตัวนี้เป็นตัว model change แล้วนะครับ change ปี สิบหก
model change
เนาะ
อ่าฮะคริสตา
อ่า เป็นคริสต้าตัวนี้สองพันสิบหก
สองจุดแปด
เป็นเครื่อง สองพันแปดแล้ว
สองพันแปด
นะครับแต่ก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่น
ก็คือเครื่องบล็อกใหม่ อ่า
นิดๆ
เรียกว่าเครื่อง Revo Fortuner แล้วเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่เครื่องรหัสเดียวกันเลยครับใช่เครื่อง
นะครับ อะไรนะตัวใหม่
สองพันแปด
ได้เครื่องใหญ่
ได้เครื่องใหญ่
ผ่อนเท่าไหร่นะ
หมื่นเดียว
หมื่นเดียว
ใช่
บางคนก็ติดปีรถก็เอาตัวนี้ไปวิ่งได้
ครับ
ผมบอกเลยดีเซลเติมประหยัด
อ่า ประหยัดมากครับ
นะครับ อันเนี้ยเติมแพงหน่อย แต่บอกเลยติดแก๊ส
ติดแก๊สได้
สบาย ส่วนใหญ่ไปติดแก๊สหมดแหละ
ใช่ครับ
เอ้ยไม่ใช่ส่วนใหญ่ไปติดดิ
ติดทุกคัน
ติดทุกคัน ซูโม่แถมแก๊สให้เลยฮะ ใครอยากได้ INNOVA เนาะ อ่านสคริปต์ต่อ
อ่า
ต่างกันยังไงฮะโฉมเก่าโฉมใหม่
เอ้ย ต้องเป็นผมสิถามอ่ะผมถามพี่การ์ดพี่การ์ดครับ
อ่า
แล้วโฉมเก่ากับโฉมใหม่เนี่ยมันต่างกันไง
อ๋ออ๋อ อันนี้
อ่ะ
อ๋อ พี่ตั้ม
ใช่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 
อ่า เขาระบุอยู่ว่าพี่ตั้มต้องถามผม
อ่าใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ต่างกันไงครับ
อ่า โฉม อ่า body เกิด
อ่า
body ก่อนเลยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับโฉมใหม่เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว
อ่าครับ อ๋อ สายใหญ่ขึ้น
ไซส์ใหญ่ขึ้น
นะฮะ
นะครับแต่ความต่างภายในห้องโดยสารเนี้ยต่างกันนิดเดียว
โอเค นิดเดียว
ยังคงได้เจ็ดที่นั่งเหมือนกันทั้งสองรุ่น
เจ็ดที่นั่งมีสามแถวเหมือนกัน
ใช่เนาะบางคนบอกว่าเอาไปวิ่งงานเพิ่งลองวิ่งงานกำลังไม่ถึง
อ่า อืมฮึ อ่าครับ
ต่างกันเยอะเรื่องค่างวด ผมบอก หกพัน เจ็ดพัน ผ่อนได้แล้วของผม
ใช่อ่า
เนาะเออมีทุกสีนะครับบอกเลย INNOVA มีทุกสี
ครบหมดเลยดำขาว
นะครับเออ
บอลเงิน เทา
อ่าโอเคแหละแต่ body ตัวใหม่เนี่ยผมบอกได้คริสต้าเนี่ยสวยสวยเลย
<laughs> อือฮึ รู้สึกว่าจะมีแบบว่าเหมือนเป็นที่เปิดนั่งแบบว่าวางคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปหรือกินข้าวด้วย
อ่านั่นแหละมีข้างหลัง
แล้วมีไฟ ambient light
เรียกว่าอยู่ในสายการบิน
นะ
business เลยนะชั้น business เลย
เหมือน business class เลยนะ
ใช่มาเพื่อขับขี่ส่วนเทคโนโลยีต่างกันไหมครับเออ
เออ เทคโนโลยีก็ต่างกันนิดหน่อยครับเนื่องจากว่ามันก็ห่างกันประมาณ
นิดหน่อย
สามสี่
อ่า
ปีอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ
ที่เราไม่ได้มีแค่ INNOVA
มีอะไรอีกครับ
ที่ซูโม่คาร์
อ่ะ
เรามีรถอีโคคาร์
อ๋อ โอเค
มาสวิฟ
อ๋อ
นะครับบีโอ
อ่าอ่าอ่าครับครับ
นะครับยาริสนะครับซิตี้วีออส
ครับ มีครบเลย A segment B segment C segment
ใช่ มีหมด
นะครับ
ยันรถใหญ่รถยุโรปเลย
หรือเป็นรถครอบครัวที่ไม่ใช่สามคันนี้
อ่าเจ็ดที่นั่ง
มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง
ปาเจโร่ก็มี
Pajero
นะครับ MU-X ก็มี
X อ่า
นะครับ Fortuner ตัวใหม่ก็มี
Fortuner นี่เรามีครบเลยนะ
มีครบ
เอส ยู วี พี พี วี
Avanza
Avanza
Mobilio
Mobilio
อ่าอยู่ที่ลูกค้าเลือกใช้งาน
เอช อาร์ วี
เอช อาร์ วี แล้วก็อย่าลืมที่ท็อปเลย
อ่า Corolla Cross
เออคอร์สก็มี
อ่า
ฟีด
อ๋อ Honda Freed
มีอยู่สองคันหาไม่ได้แล้วตอนนี้บอกเลย
โอเค ตัว E ด้วยครับ
ใช่
ตัว E กับตัว เอส อี เนาะ
อ่าประตูสไลด์สองข้าง
สองข้างบ้านแคบๆก็จอดได้
ที่เคยรีวิวไปแหละ นะครับไอ้แต่ที่เคยรีวิวไปขายไปแล้ว
อ่า ครับ
ได้มาใหม่อีกแล้วสองคันเพิ่งเข้ามาเลยใช่ค่างวด
ล็อตใหม่มาอ่า ครับ
เจ็ดพัน พี่
โอ้โห อย่างถูก คนเงินเดือนหมื่นห้า
ถูกปะ เออ
ออกได้แล้ว
ใช่รับส่งลูกสบาย
อืม
จะเงินเดือนเท่าไหร่นะครับทักมาปรึกษาของ
อ่าฮะ
ฝ่ายขายเรานะครับยี่สิบสี่ชั่วโมง
ทักมาได้เลยออกไปช่วงนี้ผ่อนอีกทีเมื่อไหร่ครับพี่การ์ด
ปีหน้า
ปีหน้าเลย
จริงก็ผ่อนปีหน้าหมดแหละแต่ของเราเนี่ยการผ่อนปีหน้าคือ
อ่ะฮะ
เราช่วยลูกค้าออกไป
อ๋อโอเคลูกค้าผ่อนเท่าไหร่เสร็จปุ๊บส่งสลิปมาบอก
เอาดิ เออ เอาช่วยออก
เราช่วยช่วยช่วยเติมไปด้วย
ช่วยออกอีกไม่ใช่แค่ปีหน้ายันกลางปีหน้าเลย
อืมอืม ไปถึงกลางปีเลย
กลางปีหน้าเลย
โหนี่ได้ของสองเทศกาลเลยนะครับ
สิบสิบงวดอ่ะ
คือเอารถไปใช้ช่วงปีใหม่แล้วก็มีคนช่วยผ่อนไปถึงสิงสงกรานต์น่ะ
อ่า อ่า เออเลยอีกสิบงวด
นะ เออ
นับไปสิ
ทะลุเลย
สิบงวดก็เกือบเกือบเดือนเดือนนี้แล้วล่ะ
เกือบปีอ่ะ
เนาะเกือบปี
อ่า
อ่าดูรถกันหน่อยไหม
ได้ไป
อ่าแต่ผมชอบคอนโซลมากเลย
<laughs>
อ่าชอบคอนโซลมากเลยนะครับ ตกแต่งดำเงานะครับเขาเรียกว่า
นี่นะครับ built-in สวยเลย
piano black
อ่า
อ่า
นี่นะครับ
ภายในเป็นสีดำแล้วพี่ตั้ม
ภายใน ภายในดำ trim นี่ หน้าจอนะครับนี่มาจากโรงงานเลยนะครับ หน้าจอสัมผัสเนาะอู้จอ ปึ๊บอืม
อืมเนี่ยหน้าจอโรงงานนะพี่เชื่อมต่อบลูทูธได้
อือหือ สบาย
นี่ใช่อ่าช่อง power outlet ก็มี
ตัวนี้มี อ่า power outlet เนี่ย
ใช่ข้างล่างนะครับ
อยู่ข้างล่าง
อ่า เก๊ะนี่
นะครับ
เก๊ะมีสองตอนนะพี่เก๊ะบนเก๊ะล่าง
เอาเหรอ
ใช่
โอ้โห
ก็คือสำหรับคนเก็บของผู้ยงผู้หญิง
อันนี้ใส่เอกสารรถอ่ะ
อ่าเอกสารรถ
ใช่ไหม ใส่คู่มืออันนี้ใส่ของ
เล็กๆน้อยๆใส่มือถือ
อือหือ
นะครับนี่ใส่ของ
อ่า
นะครับมีตำแหน่งวางแก้วเนี่ยค่อนข้างแบบใหญ่เลย
ครับ สามตำแหน่งด้านหน้านะ
เพราะเดี๋ยวนี้เจอแก้วแก้วบางร้านใหญ่มากไม่ต้องกลัวฮะ
อ่าฮะ
INNOVA ใส่ได้
นี่ไซส์แบบว่าบิ๊กเก้าเลยอะ
ใช่
นะแล้วแก้วเล็กๆก็ใส่ตรงนี้
นะคอนโซลกลางก็มีเก๊ะอีกโอ้โห
เห็นไหม อืม จุดใส่แก้วเฉพาะด้านหน้าก็ห้าจุดแล้วครับพี่การ์ดครับ
อ่า สบายมากกินไปเลยห้าแก้ว
หนึ่งสอง สามสี่ห้าอืม
เออ ด้วยดีไซน์ถือว่า
ชุบ อ่านี่เห็นไหม
อ๋อโอเค
แถวสองพี่การ์ด
อ๋อแถวสองก่อนนะ
นี่ครับ
<laughs> เป็นไงเป็นไง
นี่ก็เพิ่มมาอีกนะตะกี้ห้าแก้วนะ
อ่านี่นี่ถึงบอกแบบแบบเป็น business เลย
หกแก้ว หกแก้วเจ็ดแก้วแปดเก้า
นะครับ อ่าแล้วส่วนใหญ่นี่เลยพี่ตั้มมีแอร์แถวสอง
นะ อ๋อเป็นแอร์ดิจิตอลด้วย
นะครับแล้วก็ control ได้ส
อือหือ
่วนใหญ่รถปีเก่าๆนะครับก็เปิดจากข้างหน้า
อือหือ อืม
เฮ้ยข้างหน้าร้อนชั้นหนาว
อืมอืม
ปรับเปลี่ยนไม่ได้ก็ต้องเบาทั้งคู่
อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ
ตอนนี้แยกได้แล้ว
แยกกันไปเลย
อ๋อ on off ได้เลยนะครับ on off ได้เลย
นะอืม
อ่า
มีความเข้มของแสงไฟแอม
ใช่นี่เขามีเส้นสายครับพี่
ambient light อีกอ่า
ด้วยด้วยดีไซน์
ใช่ไหม
บอกเลยไอช่วงหลังคาเนี้ย
อือฮึ
เอาผาดดีๆนี่แหละ
ใช่
เนาะเอาผาดดีๆนั่นแหละ
สวยเลยสำหรับตัว G เนี่ยก็คือผู้โดยสารนั่งได้เยอะ
อ่า นั่งได้เยอะได้เบาะเต็ม
นะครับ อ่าเบาะเต็ม
ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำลูกค้าใช้ตัว G เนี่ยแหละคือนั่งเบียดนั่งอัดได้
มันคุ้มกว่า ใช่มันคุ้มกว่าเนาะ
เนาะแต่ขึ้นขึ้นข้างหลังลำบากนิดนึง
อ่าเบาะก็คือเป็นแถวสามเนี่ย
อ่า
มันก็จะเอาขึ้นลงได้เหมือน Fortuner เลย
พับได้พับได้เก็บได้
เห็นไหม
เนาะ
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ
แค่นี้เองง่ายๆเนาะ
ปึ๊บ อืมยก
เนี่ยผมถือว่าเป็นรถที่เหมาะเหมาะกับเอาไปทำธุรกิจมาก
ปั๊บ ได้อเนกประสงค์สมชื่อเลย
เนาะ ใช่ครอบครัวก็ได้ทำธุรกิจวิ่งงงวิ่งงานก็ได้
นะครับ อ่า
เนี่ยผมชอบดีไซน์ท้ายมากเลยพี่แบบ
อือหือ
เขาเรียกว่าลงตัว
อืม
ไม่ใช่รถตู้ไม่ใช่รถเก๋ง
ใช่ อ่า
ไม่ใช่รถเจ็ดที่นั่งนะครับหาไม่ได้แล้วกับ Innova Crysta ผ่อน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นฮะอ่านี่เครื่อง สองพันแปด ดีเซล
สองจุดแปดรหัสเดียวกับ่ที่ใช้ใน
ใช
Revo นะครับ
Revo Fortuner นะครับ
อือหือ
ไม่ต้องห่วงเรื่อง maintenance
อ่าฮะ
ความทนทานแข็งแกร่งอยู่แล้วเพราะเขาไปใช้กับกระบะได้
อึดถึกทนแล้วก็สภาพก็เนี่ยครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลย
โอเค เดิมหมด
นี่นะครับ
นะครับ
น็อตฝาหน้าไม่มีถอดขยับทำสีใดๆทั้งสิ้น
อืมห้องเครื่องยังใหม่อยู่เลย
นะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบตามสไตล์ซูโม่นะครับ
ผ่อนหมื่นเดียวนะครับช่วยผ่อนสิบเดือนนะบัตรน้ำมันอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับกับสองคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ
อ่า ถูกมาก
หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน แล้วแต่ปีเลย
เงินเดือนหมื่นต้นก็ออกได้
นะครับใช่ผมบอกเลย
นะครับ
ถ้าตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน Sumo Car แถมแก๊สให้ทุกคัน
ใช่ครับเป็นแก๊สติดใหม่นะครับแล้วก็มีรับประกันหลังจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งปีนะฮะ
นะครับ อ่า อ่า นั่นแหละ
ใช้ไปยาวๆเลย
ใช่
นะครับ
ก็ไงก็ฝากด้วยกับทั้งหมด
สามคัน
หนึ่งร้อยคัน
ฮะ
สามคันที่มาโชว์กับหนึ่งร้อยคันที่มี
โอเค โอเค โอเค
นะครับรุ่นอื่นๆนะครับอยากได้อยากหาทักหาเซลล์เราได้เลย
โอเค ครับผม
นะครับพร้อมหมดทุกรุ่นในแพนไปดูฮะกล้องแพนไปฮะ
นะฮะ ช่วงนี้พร้อมมาก
อ่าเออเนี่ยเห็นนะ Swift Vios
เอานี่เลยเอส
อา
ยู วี นี่ก่อน่เลย
อ่ายุโรปนี่นะครับ เอฟ สามสิบ
อ่ะ
อันนี้ที่บอกว่าเป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันพี่
ใช่ครับ
แต่ไซส์ลงมาหน่อย
อีโคคาร์
ใช่
อ่า
เครื่องพันห้า
ครับ
นะครับกับ Mobilio นะครับอ่ะอันนี้ Innova อีกคันหนึ่งอันนี้เป็น เอช อาร์ วี ตัว อาร์ เอส ตัวท็อปเลย
อือหือ
นะครับเคยรีวิวไปแล้วไมล์สี่หมื่น
ไอ้นี่ก็
ฮะ
โมบิลิโอก็ อาร์ เอส
อาร์ เอส เหมือนกันนี่ก็ตัวท็อปใช่ไอ้นี้ผ่อนอยู่
นี่ก็อาร์เอส
หกพัน
อ่ะ
นะครับอันนี้ผ่อนหมื่นต้นๆไปยี่สิบ
อยู่ประมาณหมื่นต้น ปียี่สิบด้วย
ออกห้างล้านสอง
โอ้โห
ซูโม่ขายเจ็ดแสนฝ่าฝ่าฟรีดาว
ผ่อนเบาๆ
ใช่นี่อีกคันหนึ่งเป็นตัวอีแอล
อาร์ เอสสองคันแล้ว อ่ะ
อันนี้เป็นตัว อี แอล ตัวท็อปเหมือนกันแค่ปีใหม่เขาเรียก อาร์ เอส อันนี้เรียกตัวท็อปอี
แกมมี่
แอล ฮะ
อ๋อ ก็รออยู่
อ่า นี้ผ่อน เก้าพันกว่าบาทฟรีดาวฮะ
นะ อืม
ใช่ไปอีกอีกคันตัว E
นี่
นะครับ ปีเดียวกันหนึ่งห้า
ตามมาติดๆเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบ
เอ้าโอ้ยนี่ผ่อนแปดพัน
สีไหนใครก็มีนะฮะ
แปดพัน
อ่ะ
นะครับ Honda Jazz นะครับ Honda City Yaris
พอหลักพันหมดพวกนี้
ปียี่สิบ หลักพันหมดหลักพันหมด
นะครับ วันละร้อยกว่าบาท
โอ้แพนไปดูยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอ่ากับรถสีก็มีเห็นไหมรถสีจะเป็นพวกอีโก้คาร์เห็นไหมครับพี่
อ่ะฮะ
อ่า เนาะมาร์ทบีโอมิลาดมีหมด
มิลาดสวยมากเลยอะสีเนี้ยพี่การ์ด
เฮ้ย นี่บอกให้นะพวกนี้ผ่อน สามพัน กว่าบาท
จริงมะ
จริงดิเออซูโม่ให้ใช่
วันละร้อยเองนะ เออ
สามพันไม่ต้องไปออกมอไซค์
แล้วจัดทรงให้แล้วเรียบร้อย
โอ้ยใส่แม็กทุกคัน
เออ
บอกเลยรถเล็กเนี่ยใส่แม็กให้ทุกคัน
ใส่แม็ก
แต่ไม่ชอบเปลี่ยนได้นะฮะแม็กเรามีให้เลือกเต็มเลยนะครับกับน่ะปาเจโร่ปาเจโร่อีกคันหนึ่ง
อ่า ชอบคันไหนบอกได้เลย นะครับนี่เยอะมาก ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ นึกว่ารถเราไม่ใช่เนาะอ่าไงฝากด้วย
ไม่ใช่
location location ซูโม่ตั้งอยู่ที่ปากซอยแปดสิบ
อ่อนนุชซอยแปดสิบ นะครับติดโลตัส
ติดโลตัสอ่ามีซอย แปดสิบ มีโลตัสแล้วก็เป็นเราเนี่ยแหละ
อ่าครับ ครับ ครับ
เนาะแต่ว่าผ่านมาผ่านไปเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าเป็นซูโม่กาใครไม่เจอเดี๋ยวผมกับพี่ตั้มจะมายืนรอตรงนี้ฮะ
ครับ อ่า เดี๋ยวยืนโบกธงให้ข้างหน้า
ทุกๆเสาร์อาทิตย์เลยเนาะ อ่าไงก็ฝากกับ อี พี นี้ด้วยนะฮะ
ครับผม
อีพี หน้าเดี๋ยวมีรถเข้ามาใหม่ละมีมาละ
เดี๋ยวเรามาอัปเดตให้
เดี๋ยวมารีวิวกันใช่เนาะอย่างนี้ลาไปก่อนกับ
ทุกอาทิตย์ อ่าฮะ
อี พี ที่ สามสิบหก เนาะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเราเลย
ครับ อ่า ครับ ครับ
นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับกับคู่ซี
ครับ ซู
ซูโม
โม่่